เปิดของดี ต้องมีที่ดีๆดิวะ มันต้องมีของดีๆไว้ user สวัสดี user ทุกท่านนะครับผม ดู เกมหลังๆไม่ได้ โอเคไป ไป ไป ไป
ไหน
ฮะอ๋อ
มันสนุกกว่าพี่เกมนะ
เฮ้ยหนุกดีหนุกดีหนุกดีดีทัด
หนุกกว่า PUBG อีกเหรอ
ตายหนึ่งไอ้สัตว์
SK โหพี่เฟรม
อะไร
พี่การเรียนนี่สามเท่าไหร่เนี่ย
โอ้ย2-3 แสนแล้ว
ใช่เหรอ
เออ
ดูเป็นพันอ่ะ
มันตั้งนานแล้วพันสองพันอ่ะ
ใช่เหรอ
อ่ะเอ็งไม่รู้ไม่รู้เหตุการณ์อะไรเนี่ย
เออ
ตายแล้วไอ้ฟ้องเฮ้ย ไอ้ user นี่คือฟ้องนะครับน้องฟรองน้องฟ้อง ARK
โอ้โหเดี๋ยวพี่ที่หนึ่งมันได้เลยไหม
ฮะ ที่หนึ่งก็ได้กล่องนะได้กล่องมาเปิดชุดเท่ๆปืนเท่ๆน้องอย่าเอาเสร็จเอา
ลองเลยพี่เฟรมลองเลย เคยได้อ่ะพี่เคยได้ที่หนึ่งยัง
ยางไอ้สัตว์ได้ที่สามไอ้เหี้ยตลอดเลย
โคตรโคตรอ่อน แล้วถ้าเรากดโซโล่เนี่ยเราเล่นกันสองคนได้ไหม
ได้ก็ต้องเดินหากันนะเฮ้ยมันมีดูโออยู่
เดี๋ยวฟ้องโหลดมาเล่นกับพี่ได้ไหมสนุกไหมเนี่ย
ก็หนุกอยู่อะโหลดไปดิ
แล้วมันเล่นยากไหมพี่เฟรม
โอ้ยกูโดนแล้วนะไม่ยากไม่ยากกูโดนแล้วเนี่ย ไหนวะ เชี่ย
ชื่อเกมอะไรนะ Last Man เหรอ
ลาดแมน
Last Man
ทำอะไรกันเนี่ย อ๋อ กูก็โดดเยอะว่ะโอ้โหทั้งหน้าทั้งหลังเลยว่ะการเรนนี่เหี้ยเฮ้ย
โอ้โห โคตรนาน บอกโคตรนานพี่เฟรม
ตาย ฮะ
โหลดโคตรนาน
นานเหรอวะ เอาละเก็บของก่อน
เหี้ยแค่ไปพี่เฟรมโหดเหรอวะพี่
แต่ของจริงอ่ะ
พี่เฟรมไปฝึก step การยิงมาจากไหนเนี่ย
โหดอยู่แล้วพี่ไอ้น้อง โอ้ยเหี้ยมันสายระเบิดนี่มา มึงสายระเบิดหรือไง มึงวิ่งแน่ไอ้สัส
อันนี้ที่48เหรอเหลือ48คนเหรอ
เฮ้ย ไปนะ
เหลือ48คนใช่ไหม
ใช่
ยิงลมคมกริบ
ดูนะเฮ้ โอ้ยเหี้ยแม่งโอ้เจาะเจ็บมากไอ้สัส เจ็บมากกูเจ็บมาก อะไรวะ แบบก่อนแป๊บนึง หามุมยิงก่อน ตายแล้วมึงไอ้สัส ยิงกูยิงกูเดี๋ยวมึงเจ็บ ไหนวะ เอาตายไปดิไฟ ไอ้ไฟ ด่าเลยไอ้ท่าน ฟ้องไม่ได้อะไรบ้า
โอ้
ไอ้บ้าฟ้องอิ่มอะไรบ้า
อิ่ม อิ่มหมูกระทะ
อิ่มคุยไง ยูเซอร์ของฟรีมาสมน้ำหน้า งานมาฆ่ากูนักไอ้เวน โดนเคาะตายไปดิ <laughs>
พี่เฟรมแต่ฟอง stream WarZ นี่คนดูเยอะอยู่นะที่ไปลอง stream ที่พันนั้นน่ะ9 นาทีอ่ะคนดู200กว่า
ก็ลองดูดิวอซีอะไรปะ
ไม่แต่มันจะโดนช่องบินไง stream ไปได้แค่9
อ๋อ
นาทีแล้วเขาบอกว่า อย่าอย่าพี่ฟ้องอย่าเสี่ยงอย่าเสี่ยงเลย
ไม่เสียไปพี่ก็ไม่เสียหน่อยสัตว์
ใช่ stream 9 นาทีคนดูขึ้นมา200กว่าฟ้องแบบเขาเอาเซตพันมาให้แล้วอ่ะแบบฟ้องอยากลองลงยิงมากเลย
อยากลงเองเด็ดบันในดัด
ใช่ ไม่เคยได้เล่นไงตอนที่ sub ประมาณ1,000 2,000อ่ะน้ำตาจะไหล
เดี๋ยวหามุมก่อนนะ โลมีไม่เยอะวะ อ้าวซัดใครวะ ไม่ได้ซัดกูใช่ไหม เชี่ยแล้วมึงยิงต่อเลยกูเรื่อยๆแต่แม็กโลกูก็มียาก็หมด ไปวะ อ้าวอยู่โอ้โหอยู่ตรงหมอพอดีเลยเว้ย เอาเว้ยอ่ะ
ที่หนึ่งวะตาเนี้ยพี่แบม
เฮ้ยเฮ้ยกูโดนแล้วอะ ฟ้องทัศนัยว่ะ
<laughs> ไม่รู้
เฮียโดนเฮียอะไรวะ โดนเฮียอะไรวะเมื่อกี้
ดูแล้วผมวิ่งไปไหนอ่ะ
ตาย โดนเฮียอะไรวะเมื่อกี้ โดนสไนปะวะ
แล้วทำไมเลือดพี่เด้งเต็มเลยวะ ปั๊มยาเหรอ
อ๋อเจอแล้ว อ๋อ เว้ย นี่ทำเฮียอะไรท่าน
เลือด
ตายท่าน มันน่าจะมีเสียงเนอะจะบุจับจะบุคิว
เพราะพี่น่าจะได้ที่ประมาณที่8ที่9อ่ะฝีมือพี่ไม่น่าจะถึงที่หนึ่งแต่ถ้าฟองเล่นอ่ะน่าจะได้ที่หนึ่งอยู่อะ
ตาย ปากเสียไอ้สัตว์ ปากเสียจบ สวัสดี user ทุกท่านนะครับวันนี้ผมอยู่กับไอ้ฟ้องนะครับไอ้ฟ้องที่เล่นฟ้องที่น้องที่แต่ก่อนเคยมาเล่นกับพี่ไงแล้วก็ตอนนี้เขาไปเล่นในอะไรARK ครับ user จำฟ้องไม่ได้ละ
Survival Evo
เออแหมเรียกเขาเต็มยศไอ้สัตว์ ARK Survivor Evo อะไรของเขาก็ไม่รู้นะ <laughs> แต่ก่อนที่พี่ไปเล่นไงไปเล่นแล้วก็ออกมาไม่ได้เล่นอีกเลย เอ็นซีมีเบิงกระผม แต่ของจริงไหมพี่ยิงไม่โดนเฉยไอ้สัตว์เนี่ยรอบนี้ของจริงไอ้สัตว์
ผมว่าไม่น่าจะได้ที่หนึ่งอ่ะพี่เฟรมอ่ะ
อ้าวเฮียได้ดิ
มันต้องมีคนไปแคมป์รอพี่แล้วเนี่ยพี่วิ่งไปโล่งๆเงี้ยโผล่ผะโผล่ผะหัวแตก
สมคิดพายายไปหน่อย ได้ไหม6 โมงเช้า ยายจะไปซื้อหมู
อืม อืมอืม
มาแก้บนนะ
อืม
6 โมงต้องลุกนะ
ให้มันเราพาไปสิ
เดี๋ยวมันก็จะ
ไม่นั่นหรอก เอามาคุยกับน้องก่อนก็ได้แล้วค่อยมาบอกหนู หนูจะได้นอนถูกเวลา
เอาก็ไปเนี่ยยายบอกเนี่ย6 โมงนะ
ก็หนูจะไม่ไปไง ขี้เกียจไป
แน่ขี้เกียจที่แก เล่นอยู่ทั้งคืนมันขี้เกียจ
เดี๋ยวค่อยว่ากันนะกัน ปิดประตูไว้ด้วยนะโหถึงว่ามันร้อนเปิดเมย์เปิดเมย์ชอบเปิดประตู
เปิดแอร์เหรอ
เออเมย์เป็นโรคไงเปิดประตูทิ้งไว้ อ้าวกูเจออ้าวโหอยู่สุดแมปพอดีเลยตัด อืม
User joined your channel.
ดุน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 ไหนวะแต่คน นี่บวกบวกตัวนี้มาด้วยแต่
โซโล่อยู่อะพี่
จะรอดละ พี่ยังไม่เจอไอ้การีสักทีนึงครับ โดดไปเรื่อยโดดไปเรื่อย300 ทู
กาลินตีมหนัง
ฟ้องมารายงานตัวให้เด็กๆเห็นหน่อย คนติดตามเยอะอ่ะช่องพี่ฟ้อง
เป็นล้านอ่ะช่องฟ้อง30
ครับผม
ล้านอ่ะคนติดตามอ่ะ
น้องเหว อ
User left your channel.
ไม่มือ แม่งไม่เจอคนบางคนแม่งตายพิษตายหมอกนะเว้ย
ฟ้องว่าพี่โดนคนยิงตายแหละไม่ฟ้องว่าไม่ถึงที่10ว่ะ
ถึงดีสัตว์
ตอนนี้17แล้วฟ้องว่าไม่ถึง16อ่ะไม่ถึงที่10
ถึง มึงเชื่อพี่ดิเฮีย ถึง
เฮ้ย airdrop พี่เฟรมแบลดิ
เอาเฮียก็ตายสัตว์ โลยี่
airdrop นี้ได้ sniper พี่
แล้วแต่มันจะสุ่ม
เกมนี้มีรถไหม
ไม่มีเดินอย่างเดียวเดินจนเบื่อ
รัน
อ่ะคุณผู้ชมไป เราดูคำขอตาม แต่มันจะเป็นจุดสนใจเลยนะเว้ยโอ้เนี่ยเจอซ้ายมือแล้ว
นั่นแหละแต่มันได้ sniper แล้วเว้ยพี่คุ้มอะ
คุ้มเหี้ยอะไรแต่บางครั้งก็ไม่ได้หาอะไรเลย
เอามัน airdrop สุดท้ายแล้วเนี้ย
เจอคน
รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลองไอพี่เฟรมรออะไรวะ
ตาย ขี้หี ยิงใครไม่โดนตะโกนตึกหนึ่ง เก็บของเก็บยาไอ้ทัด
เย็ดแค่
เลือดจะเด้งอะไรไทม์เหรอ คนมันโหดอะ ฟัก อ้าวไอ้สัตว์นี่ทะลึ่งละทะลึ่งละ ทะลึ่งกับกูแล้วเหรอฮัลโหล
ไอ airdrop อยู่ข้างหน้า
ไม่ไปไปทำเหี้ยอะไรสัตว์ตาย เอ้ากูโดนพิษเหรอวะ
มันไม่มีคนเก็บ airdrop เลยเหรอพี่เฟรม
ใครจะไปกล้าเก็บไอ้สัตว์อยู่อย่างนั้นไอ้เหี้ยโดนเลงยิงโดนเคาะ ก็ตายได้สัตว์
ใช่เหรอมันมีแบบปืนยิงแรงระยะไกลด้วยเหรอ
โอ้โหมึงดูมันยิงพี่ดิเหี้ย ชิบหายยิงกูเกือบตายสัตว์ ใครจะไปบวกวะ มายิงอย่างนี้หามุมยิงใหม่ดีกว่า
ปืนแรงสุดพี่เฟรมที่ไม่ใช่ sniper
ก็เนี่ยพื้นที่พี่เล่นเนี่ยแหละสกงสกาอะไรประมาณนั้นแหละ
อู้โคตรแรง
ดูโดน
ว่าถ้าพี่ไปเก็บ airdrop มายังไงก็ตายอ่ะ
ก็โดนคอตายไง ไม่มีโล่แข็งด้วยเอามีโล่แข็งอันเดียวเอง
เฮ้ย9 คนแล้วอ่ะ
อ้าวไอ้สัตว์มึง เว้ยยิงไม่โดนเลยสัตว์ อย่างน้อยก็ได้กล่องแล้วตอนเนี้ย
แคมป์ด้วยพี่เฟรมแคมป์เอาที่หนึ่งอ่ะ
ได้แต่มันอยากบวกว่ะกระหายว่ะ คนมันกระหายอะพ้อง
โอ้โห พี่เฟรมมายิงไม่โดนแล้วตัวลงไปน่ะ
โชว์ซ้ำ
ต้องสอนนะ
เจอแล้วกูเจอแล้วช้อนฟ้อง
ต้อง rotate เดี๋ยวเข้าเกมไปสอนเลย
สัตว์เอ้ย
ตายเหรอ
ยังหรอก ตาย เนี่ยของจริงไอ้สัตว์มันต้องเลี้ยงหวายอย่างนี้ล่อให้ไก่แบบอ่อนเงี้ยแบบ อ่อนให้ไก่อะเออให้ไก่เดินดินไอ้สัตว์
ไก่ตื่นเหรอ ไอ้ยิงหมดแม็กไม่โดน
ให้ไก่เดินดินเฉยๆไอ้สัตว์ อุ้ย snipe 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 มาฟ้อง
ผมบอกแล้วพี่ไปเก็บ airdrop อ่ะ
โดนหนึ่ง โอ้ snipe เสียดายวะ
8 คนแล้ว ตอนนายยิงนัดเดียวตายแล้วพี่เฟรม
ตายโดนหัวตาย
ถ้าโดนตัวไม่ตายใช่ไหม
ไม่ตาย
มันคงไม่มีคนแม่นยิงโดนหัวมั้ง
มีมันแม่นยิงง่ายตายแต่ไรเทอมเนี้ย
ใช่เหรอ
เออ
นี่คือเซิร์ฟอะไรเซิร์ฟเถื่อนไหม
เถื่อนที่อะไรของจริงดิตัด เว้ย
พี่ไม่ใส่เซตพันลงไปเลยวะเซตพันอ่ะพี่เฟรม บอกแอดมินทำเซตพันมาให้หน่อยดิ
มีอะไรตัด
ยิงไม่โดน
ยิงขู่ให้ไก่อ่อนเนี่ย ให้ไก่มันตกใจนะ แต่วอรัวมันต้องระแวงแล้ว
ถ้าพี่ตายพี่ต้องเต้นโชว์นะ
เล่นโชว์ที่อะไรตัด กูจะตายเนี่ยไอ้ฟ้อง อุ้ย ฟ้องเกือบตายสัตว์
พี่อยู่ตรงกลางบอกเลยเหรอ
เฮ้ยเปลี่ยนยังไงวะ เปลี่ยนนี้ยังไงวะไอ้สัตว์เอ้ย ไอ้เชี่ยเปลี่ยนโล่ไงวะ
เปลี่ยนอะไร
เกือบตายสัตว์
โอ้ รุมเร้ารุมเร้า
โอ้
โอ้น่าทำโคตรโหด มันไม่มีเมดคงเมดคิดหรอพี่เฟรม
มี ตาย
พี่เฟรมไม่มีเมดคิดหรอ
มีกูหยิบแล้วดิ เชี่ยเก็บโล่ไม่ได้อุ้ยสัตว์เอ้ย ตายละ มีไม่คิดมีแต่มันมีน้อยมันต้องเก็บ airdrop ได้6 อันน่ะ
อ๋อ
หัวใจเลิกกี่โมงดึกๆนะครับพี่เฟรมไม่ให้อะไรอะพี่เฟรมไม่ให้ พี่ฟ้องเหรอไหนไอ้ฟ้องอยู่ไหนครับ อ๋อเดี๋ยวให้เดี๋ยวดิเฮียยิงอยู่ไอ้สัตว์แป๊บนึง
หกคนแล้ว
ที่หายเดี๋ยวค่อยให้เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้นะ
ที่หนึ่งได้ชุดเท่ใช่ปะ
มันก็ต้องไปเปิดเอาอีกทีไง
ชุดขายได้ไหมพี่เฟรม
ไม่ ได้ขายได้ไหนอะ
มีชุดแบบราคาเป็นแสนนะ
โอ้ยฟองเอ้ยเฮียเกมมันเพิ่งปล่อยให้เล่นฟรีเฮีย เดี๋ยวดีสัตว์ เดี๋ยวโดนหลอยไอ้เฮีย ว่าต้องมีคนวิ่งออกจาก เอาละฟ้องเจอวะ เอาวะฟ้องมาแล้วฟ้องเหยื่อ
เพราะมันเห็นพี่ก่อน
นาพลซุ่มปลายแล้ว ตาย
เหลือกี่คนแล้ว
เหลือ3 คนเหลือ3 คนเฮ้ยไอ้สัส ของจริงไอ้เหี้ย พลซุ่มปลา เฮ้ยตื่นเต้นเว้ย
ถ้าพี่เฟรมได้ ที่หนึ่งพี่เฟรมจะทำอะไร
ตายตัวเดียวตัวสุดท้ายแล้วฟ้อง
แล้วพี่ได้ที่หนึ่งพี่จะทำอะไร
เต้นดิสัตว์รอคุยไอ้เหี้ย
อันนี้ที่หนึ่งครั้งแรกของพี่ใช่ไหม
ใช่
ตั้งแต่เล่นเกมนี้นี่เพิ่งที่หนึ่งใช่ไหม
เฮ้ยเห็นไรฟ้องเงียบเงียบเงียบก่อนฟ้องเงียบก่อน ว้ายไอ้ที่หนึ่งว้าย พี่บอกแล้วพี่ละของจริงคุณผู้ชมเห็นว่าบอกแล้วไอ้สัตว์ เฮ้ยไอ้เหี้ยที่หนึ่งว่ะบอกแล้วของจริงปะล่ะไอ้สัตว์เอ้ย
เต้นแล้วเปิดกล่องโชว์หน่อย
เปิดกล่องไว้คุณผู้ชมไอ้สัตว์เอ้ย ว้า หูย3 กล่อง4 กล่องไอ้เหี้ย ไอสัตว์เดี๋ยวเปิดกล่องก่อนนะคุณผู้ชม เปิดกล่องมันต้องมีคาถาไอ้เหี้ยคุณผู้ชมไอ้สัตว์ เงี้ยเอ้าเฮ้ยกูได้เอ้าทำไมได้2 กล่องเองวะ
พี่เฟรมเต้นเลย
อ๋อมีกล่องแรกล่องนึงไอ้สัตว์ จัดไปสำหรับ3 กล่องรัวๆเลยคุณผู้ชมไอ้สัตว์อย่าลืมกดไลค์ให้ <laughs> เอาเรื่องเป็นไง บอกแล้วคุณผู้ชมจัดไป วันไป1 เพลง โอ้โหกากมาก ไป กล่องต่อไป เฮ้ยบวกแดงไอ้เหี้ยเอ้ย บวกแดงว่ะ บวกแดงว่ะ กล่องแรก กล่องนี้แรกของจริงเฮ้ยขอของดีๆหน่อย อุ่นซอกไฟ บอกแล้วของจริง